อัดแล้ว
อัดแล้วก็เจ๊
เกิดมาก็บักเลยโอเคตอนนี้กลับมา กับรายการผม ในแม็กมาวินอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ใน Minecraft Server
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
ฮะ What
เปลี่ยนเป็นนายตั้งแต่เมื่อไหร่ยังชายเลยไม่ใช่เหรอ
เด็กชายก็ได้ทุย แหมก็มันต้องมีเท่ๆบ้างแล้วก็ขอบคุณผู้อำนวยการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะฮะคุณปอนฮะ pondfome
คนเรามันเท่ไปตลอดได้หรอก
เอ้า เดี๋ยวก่อน อะไรอะทำไมอยู่ๆเด้งกลับมาเนี่ยเดี๋ยวผมตัดต้นไม้เลยนะ
อัดไปเลย เราไม่ต้องการต้นไม้
เอ้า
กระตุกหน่อย
อืม
มันไม่หน่อยแล้วเหรอ
ไม่หน่อยแล้วล่ะ อาการหนักแล้ว แต่ก็ดีกว่าไม่มีเล่น
หรอ
ดีกว่าไม่มีเล่น
ก็ มันก็ ตอนนี้ก็ทำไอคอมเยอะนะโอ๊ยตกอีกแล้วว้าว
โอ้
ก็ตอนนี้ก็เปิด Skype PS เปิดเซิร์ฟ PS แล้วก็เปิดอะไรวะเปิดเซิร์ฟด้วย
เชื่อผมปิดสกายก่อน
Skype ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวคนมาเล่นมันชวนเล่นเกม
เกมอะไรแล้วนี่ไม่ได้เล่นนะ ถึม
เงิบ
เดี๋ยว ตูเปิดไมค์หรือเปล่าวะ ไม่เปิดนี่ร้องเลยฮะ
เปิด
เออเดี๋ยวก่อน